สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งในรถ 36 องศาจ้า อุณหภูมิจริงๆ แล้วกะอยู่ที่ 28 องศาค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ก็ฮ้อนฮ้อนอีกคือเก่าค่ะพี่น้อง มื้อนี้แมวเหมียวก็ยากนำลูกคือเก่าค่ะพี่น้อง หาชุดที่สิไปออกงานกับลูก ลูกสิเรียนจบนะคะ หาชุดไปรับวุฒิลูกจ้า บ่แม่นชุดให้แมวเหมียวนะจ้า ชุดให้ลูกค่ะพี่น้องค่ะ ยากนำลูกนะคะ ชุดไปร้านใดก็บ่ถูกใจจักร้านจ้าพี่น้องค่ะ นี่ก็อากาศก็ฮ้อนค่ะพี่น้อง โอ้ย แมวเหมียวก็คือจั่งเสียงเป็นตาเมื่อยค่ะพี่น้อง ถืออากาศฮ้อนๆ มาแล้วก็เข้ามาในบ้านก็เซาก็หอบค่ะพี่น้อง เบิ่งข้างนอก โอ้ย สุดยอดแห่งความฮ้อน ชนิดที่ว่าอยู่ในรถก็ฮ้อน เปิดแอร์เท่าใดก็บ่ฮ้อน เบิ่งข้างนอกค่ะพี่น้อง ย่างนี่ก็ต้องฟ้าวเข้าไปในร้านนะคะพี่น้อง แบบชนิดที่ว่าฮ้อนตับแตกเลย ฮ้อนคักกว่าเมืองไทยอีกเด้อพี่น้อง อันนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะคะพี่น้อง คนก็หลายหลายโพดโพ แฮงฮ้อนแฮงออกมาซื้อของ ซื้อเสื้อผ้าซัมหมอกซัมเมอร์ค่ะพี่น้อง โอ้ย นี่ย่างหัวเหลี่ยมแมบแมบ พอเข้ามาในร้านก็ส่วงแหน่จักหน่อยค่ะพี่น้อง คุณแม่ก็ปล่อยให้ลูกหาชุดนะ เพราะว่านางก็ชุดใดก็บ่ถูกใจ เบิ่งแม่ แม่กับน้องก็ย่างวนอยู่ รอให้เขาเลือกชุดกับป๊าป๊าเขานะคะ นี่ให้พ่อบ้านเป็นผู้กำกับนะคะพี่น้อง พี่แมวขี้คร้านเว้านะคะ อันนั้นก็บ่ถูกใจ อันนี้ก็บ่ถูกใจค่ะพี่น้อง โอ้ย หัวคุณแม่ก็ปวดค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งเสื้อผ้าซัมเมอร์แต่ละโตก็แพงแพง แมวก็สิย่างไปหาโซนที่มันลดเซลล์พุ้นล่ะค่ะพี่น้องค่ะ นี่พุ้น เสื้อผ้าแต่ละโตบ่แม่นธรรมดาค่ะพี่น้องค่ะ นี่นางก็อยากได้เสื้ออันชุดเดรสสีดำ แล้วก็บ่มีไหล่บ่มีแขนนะคะ ให้มีได้แค่สายนะคะพี่น้องค่ะ หรือแบบเกาะอกจั่งซี้นะคะ เหมือนเขานัดกันกับหมู่สิใส่แบบนี้นะคะพี่น้อง นี่เขาสิเป็นธีมของเขานะคะนี่
เอาเทียบดิ เทียบ
ชุดนี้ก็บ่ถูกใจอีกแล้วพี่น้องค่ะ
สวยนะ
นี่ หลายชุด อันนี้มันก็ลวงลัวอีหลีจั่งนางว่านั่นล่ะ มันนางแบบว่าอยากให้มันรัดเข้าเอวจักหน่อย คนเฮานะคะพี่น้อง ไซส์ยุโรปกับไซส์เอเชียนี่มันต่างกันคักเด้อพี่น้องค่ะ ถ้าเฮาใส่ก็ใส่ จั่งลูกใส่นี่สิใส่ XS หรือ S ไปเลยค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่ามันไซส์ใหญ่ จั่งแมวก็ใส่ S ใส่ M ไปจั่งซั้นค่ะ ไซส์แบบใหญ่ๆ ของเขานี่หลายโพด แต่ว่าไซส์น้อยจั่งเฮานี่หายากค่ะพี่น้อง เป็นการซื้อเสื้อผ้าที่แบบลำบากลำบนสำหรับคนเอเชียจั่งเฮาค่ะพี่น้องค่ะ แมวก็ลอดเลาะหาไปเนาะ มื้อนี้ก็บ่ได้มาช็อปของแมวเหมียวนะคะ ช็อปของลูกเพื่อสิไปออกงานนะคะพี่น้อง โอ้ย เทิงส้นยงส้นยองก็ตามมาค่ะพี่น้องค่ะนี่ นี่คุณแม่ก็มาจอบส่องไว้ค่ะพี่น้องค่ะ ฮอดคิวเฮาบัดใดก็จั่งมาซื้อค่ะพี่น้องค่ะ แต่ทุกอย่างแพงจนบ่อยากแตะเลยค่ะ เห็นบ่ คุณแม่เอามาเทียบ โอ้ย ชุดนี้คุณแม่อยากได้เองนะคะ นี่อลิซาก็ แม่ แม่ มาทางนี้ แม่ แม่ แต่ชุดอันแมวเหมียวซื้อใส่อยู่นี่ก็บ่แพงเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าบ่ลดก็บ่ซื้อนี่ นางก็ได้รองเท้าแล้วค่ะพี่น้อง อยากได้รองเท้าไหม เพิ่นว่า เออ ใส่แล้วก็เดินก่อนนะลูก ว่าใส่เบิ่งก่อนว่ามันถูกใจ อันฝรั่งสองโตนี่ก็ย่างวนแต่พวกแมวเด้อ ก็ระวังเด้อค่ะ เพราะว่านางบ่ได้เว้าภาษาเบลเยียม เพราะภาษาดัตช์ค่ะ เว้าภาษาอังกฤษ แล้วภาษาบ้านเขาพร้อม เอาไปเอามานางก็จัดไปนะคะ สองอัน รองเท้าบ่แพงนะคะ ลดซัมเมอร์เซลตกไปคู่หนึ่งก็ 25 ยูโรก็โอเค สรุปแล้วชุดนางก็บ่ได้ค่ะ ชุดของลูกสาวผู้ใหญ่ก็ให้ป๊าป๊าเขาพาเข้าเมืองใหญ่พุ้นล่ะค่ะพี่น้อง ไปชุดร้านเดรสจริงๆ ของเขาเป็นชุดออกงานออกราตรีของเขานะคะพี่น้อง พู้นพากันขี่ไปเมืองแอนทเวิร์ปเกือบชั่วโมงค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าแมวเหมียวก็ให้ลาวไปปล่อยแมวเหมียวไว้บ้านซะก่อนเนาะ ขี้คร้านไปนำ ฮ้อนก็ฮ้อน ปวดหัวก็ปวดหัวค่ะพี่น้องค่ะ เอาแค่นี้เนาะค่ะพี่น้อง จั่งพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้ะ เบิ่งแหน่ แล้วรองเท้าแล้วก็บ่แล้ว มาร้านของเล่นอีกพี่น้องค่ะ โอ๊ย ปวดหัวไปแล้ว